เซน
พี่นิด ค่อยๆนะครับ
พี่ขอน้ำหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ค่อยๆดื่มครับ
ขอบใจจ้ะ
พี่นิดครับ ผมถามอะไรพี่หน่อยได้ไหมครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย มีคนรู้จัก หรือว่าคนใกล้ตัวพี่ตายบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีนะ มีอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อต้อม เป็นน้องที่พี่ทำกายภาพบำบัดให้
แล้ว เขาเคยไม่พอใจอะไรพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มีหรอกจ้ะ ทำไมเหรอ
คือวิญญาณเขาตามพี่อยู่นะครับ เขาอยากจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย
เซนเข้าใจผิดหรือเปล่า ต้อมเขาดีกับพี่มากเลยนะ เขาจะทำร้ายพี่ได้ยังไง
แต่การที่เขาดีกับพี่เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำบังหน้าก็ได้นะครับ
ไม่หรอกเซน
ทำไมพี่มั่นใจขนาดนี้
ก็ เขาบอกพี่เอง ว่าเขาชอบพี่
เดี๋ยวยังไงคุณช่วยเอามาคืนด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอโทษนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้จะ